สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้ขึ้นจากนาเดี๋ยวมาเยี่ยมที่สวนกล้วยกันนะครับผมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะปลูกกล้วยนะไปดูกันครับ
ให้ปุ๋ยสองเที่ยวเป็นเนี่ยน่าเสียดายเนี่ยเป็นรุ่นนี้เนี่ยเนี่ย
ลองลองตัดดูครับนานกอ
หนอนกอเนี่ย
ลองตัดดูอืม นี่แหละแสดงว่ามันอยู่นั่น
หนอนกอ
กอกิน
ไม่มีที่ในนี้ไม่มีไม่มีตัว
ไม่อยู่
อยู่ในหัว
อยู่หัวนู่น
โอ้โห
<laughs>
หนอนกอมันต้องอยู่ในหัวที่มันไม่อยู่ต้น
มันก็อยู่กอเนาะ
อยู่ในหัวอยู่ในเง่ามัน
<laughs>
นี่รู้สิ นี่วิจัยใช้กล้องส่งเลยนะ
สุดยอดจริงๆ
ที่ใช้กล้องดู แว่นขยายส่งเลย
โอ้โห
หาสาเหตุมัน เราได้รักษาทุกจุด
อันนี้ผมว่ามันมันมันใกล้มันชิดกันเกินป่ะครับ
ไม่หรอกก็บุกระดับนี้
มันถี่ไปป่ะ <laughs> ใบมันเยอะ
ก็บุกระดับนี้ ดูต้นผมไม่ออกไปยังไงไหมเนี่ย
อ่า อ่า
ฉะนั้นก็จะให้ตัดตรงนี้
โอ้ แล้วมันสูงขนาดนี้
เนี่ย
อืม
ดินมันดี นี่ปีสองเนี่ยคุณจะปีสอง
ครับ
แล้วตอนนั้นน้ำแฉะ
ตอนนั้นน้ำมันแฉะตรงนี้ไง
ไม่ได้ผลแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งน้ำดีปุ๋ยดี
อ๋อ ดีขึ้นเลยทีนี้
นะเห็นผล
อันนี้หว่านปุ๋ยสูตรอะไรไปครับเนี่ย
ตอนนี้สิบหกสิบหกเนี่ย
ทำไมมันเป็นสีเหลืองเหลือง
ไม่ใช่สิบหกสีเหลืองแล้วตอนนี้
เอาสีเหลืองแล้วเหรอครับ
สีฟ้าไม่มี
ไม่ใช่สิบแปดเหรอ
ไม่ใช่ว่าสิบหก
อืม
ที่กดน้ำ
ถี่ไปเปล่าเนี่ยไม่ถี่เนาะ
ไม่ทีนี่กระดูกต้นเนี่ย
อืม อย่างง่ายดีครับ
กระดูกเครือเนี่ย เครือรุ่นหลังนี่ดี
โอ้โหเบลอเบลาเลย
เครือรุ่นหลังนี่ดีเห็นป่ะ
เออ
เนี่ย
อย่างนี้ไม่ตัดปีเหรอฮะ
จะตัดอะไรเนี่ยเห็นป่ะเครือรุ่นหลัง
อ่า ได้กี่เวียหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไอ้นั้นอันนั้นที่เจ็ดแล้ว
หนึ่งสองสามหก อันนั้นไม่ต้องคิด
ตัดได้แล้วนะครับเนี่ย
ไม่จะตัดอะไรเพราะปีต้องให้ห่าง
เออ เออ
ต้องให้ห่างห่างหน่อย
ครับ
ไม่ถ้ามันใกล้ไปมันนั่น
มันตัดยาก
ไม่ไม่ยากมัน
<laughs> มันจะโดน
ไม่ทะลุไปโดน เวลามันแก่มันมันกินทะลุ
อ๋อ
ไส้มันดำ
อ๋อมันเวลามันกดเข้าไปอะเนาะ
เออที่ไม่อยากเอาตัด
อ๋อ ครับต้องตัดช้าๆหน่อย อืม
ต้นนี้
งามดีเขียวปึ๊ดเลย
ต้นที่ดีชุดนี้ดี
อืม
ตอนนั้นนึกจะดีไม่ได้กินดียังดียังได้กิน
ครับ
ถ้าไม่ได้กินมันจะยิ่งกว่านี้อีก
อ้าวก็แน่นอนแล้วนะปลูกไม่ต้องได้กินสิ
ไม่ ทำไมมันเสียดายตอนน้ำไม่ดี
เออ ไม่แต่ก็ดีครับมันไม่เสียหาย
เนี่ยดูลูก
เออแน่นแน่นทั้งนั้น อันนี้รังนกหรือรังหนูเนี่ย
นกนกอย่างนั้น
นก
เดี๋ยวจะ
อ๋อแสดงว่าชุดนี้ก็อีกไม่กี่เดือนใช่ไหมโอ้นี่ก็เต็มแล้วตัวนี่
เต็มแต่แต่ก็ยังไม่เต็มที่เลย
อืมไม่เต็มที่แต่ว่าแต่ว่าเริ่มเต็มแล้วพูดถึง
ถึงอาจจะไม่ใหญ่นะเหมือนชุดนี้ชุดนี้
ลูกใหญ่มาก อืมจะเอาใหญ่กว่านี้มันก็ขายยาก
นี่นี่มาดูชุดนี้
นี่อ๋อนี่กำลังเริ่มเต็ม
นู่นอันนู้นใหญ่กว่า
อืมวันนี้ใหญ่เริ่มกลมแล้วตรงนี้
ไปถ่าย อันนู้นไปถ่ายรูปอันนู้นอันนู้นใหญ่กว่าเนี่ยอันนู้น
อืมครับ <laughs>
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ป่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายนี่
สวยสวย
ว่านู้นทุนี้ดีดียังดียังไม่ดี
เออดีดีดีจริง
ถ้าไม่ได้กินมันจะยิ่งกว่านี้
นะ โอ้ทำมาสู้มาขนาดนี้
รอแป๊บ
มันต้องได้แหละ
เพิ่งเพิ่งแป๊บเพิ่งเดินเปียกน้ำ
ผมไม่เป็นไรเดินได้
เดินได้มันเดิน
อืม
นี่ ใช้ถ่ายรูปนี้
อยู่กับน้ำจะเป็นอะไรไป
เรื่องนี้อีกเรื่องนี้
เทปน้ำพุ่งเหมือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ถ่ายต้องถ่ายรูปที่
โอ้โห
นี่ต้องถ่ายนี่
ลูกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าทั้งนั้น
ต้องถ่ายนี่
โอ้โห
นี่ต้องถ่ายนี่
เอออย่างนี้มันสวยเนาะมันมันมันห่างครับ
สวยสิ ไม่ห่างมัน
มันไม่ไม่พูดถึงว่ามันมันมันถ่างออกนะแล้วแล้วมันสวยนะ
ไม่ห่าง มันสวยชุดนี้สวย
อืม
โอ้ที่ตัดไปสวยกว่านี้อีก
โหนี่ยี่ห้าเซนสามสิบเซนเลยนะ
ก็ถึงบอกใหญ่ไว้ล่ะสวยป่ะ
<laughs>
เนี่ยจะดูลูกเลย
เราเราเอาไว้ไม่หลายหวีด้วยเนาะหนึ่งสองสามสี่อ๋อคือมันสุดเอง
อืมมันได้แค่นี้เอง สุด
ผมนึกว่าผมนึกว่าเอาไว้อย่างนี้
ถึงบอกจะได้ อย่างน้อยมันต้องห้าหวี
ได้ได้หกหุ่นมันถึงจะดี
มันต้องห้าหวีสิห้าหวีก็เต็มที่แล้วนี่สี่สามหวี
อืมอันนี้สี่
อันนั้นตัดไปสามหวีสามหวีสามหวีแล้วก็ขาดทุนดิ
อืม
อ่ะ
<laughs> น้อยเกิน
เราคิดว่าหวีสี่สิบบาท
อ่าสมเออ
อย่างน้อยก็ต้องสี่
เออ
สี่ห้าหวีห้าสี่ห้ายี่สิบต้องหวี
ต้องหกห้าเออ ได้สองร้อยหน่อยเออ
สองร้อยยังไงต้นละสองร้อย
คุ้มค่าดูแลหน่อย
อืม
อันนี้ได้แค่ได้แค่ร้อยกว่าบาท
อืม
อืม
แล้วไปคุ้มไหมล่ะแต่ละถัวเฉลี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าดีกว่าดีกว่าทั้งดงเนี่ยจะไว้ให้กำนันยี่สิบ
แล้วแล้วนี่คือเขาเขาให้ทุกวันนี้ยังส่งเท่าไหร่ครับ หรือราคาเดิมเลย
สี่สิบ
อ๋อ
สี่สิบสามสิบ
อ๋อ
ถ้าสามสิบเราก็ขาดทุนแบบเห็นเห็น
<laughs> ค่าปุ๋ยค่าน้ำ ค่าดูแล
ตอนนั้นปุ๋ยต้องถูก
เออ
ทางสักบาท
โหตอนนี้เล่นปุ๋ย
เยอะจริง
ยูเรียก็แตะจะสองพันอยู่แล้ว
พันห้าเก้าสิบ
นี่เห็นขึ้นราคาใหม่บอกพันเจ็ดกว่าแล้วไม่ใช่นี่ ยูเรียน่ะ
เนี่ยถ่ายต้องถ่ายที่นี้
เออ
เนี่ยถ่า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 ยที่
โอ้โหนี่สวยนี่สวยนี่สวย
ถ่ายถ่ายชุดนู้นเนี่ยสวยเราไม่รู้ดิว่า
ครับ
เนี่ยชุดไหนสวยเนี่ย
นี่ออกสวนแค่สี่สิบบาทไม่น่าเชื่อ
เนี่ย
<laughs> เราไปซื้อกินนี่เจ็ดแปดสิบ
ก็ถึงบอก
เออ โอ้โหแน่นจริงๆนี่วีนี่ได้กี่กี่ลูกครับเนี่ยยี่
สวยป่ะ อย่างน้อยสิบสาม
ใช่ไหม
ยังต่ำ
อ๋อมันซ้อนกันอยู่สิบสามสิบสี่ต้องได้ อือหือ เลยหอม
สามห้า
แล้วนี่มีตลาดหมดยังครับเนี่ย
สามยัง
ยังยังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ
เราขายเราเองเราขายเองมั่ง
อืม
ถ้าไม่กำนันไม่ไปเราขายตลาดนัด
แล้วก็ขาย
ไปขายก็หวีหกสิบ
อ่ามันก็ได้อันนี้หน่อย
เราซื้อเราเองเราซื้อสี่สิบซื้อตัวเราเองสี่สิบเลย
เออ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 ไปเอากำไรตัวเอง เอ้า
เอาคืนนี้ไปคืนนะ
มายังไงลูก
เนี่ยคืนนี้ไปคืน
<laughs>
เราไม่ได้เอาไปกินนู่นเดี๋ยวนี้โบนัสเนาะ
เออ มานี่เร็ว
เราก็ไม่รู้เรากี่เครือ
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้คุยกันไว้ <laughs> ไม่รู้รายละเอียด
เราจะเดิน
แหมนี่เดินจนจำได้หมดทุกเครือละ
จำได้ไหม
อืม
เดินแล้วอยู่เราจำไม่ได้
เนาะ
ไปเดี๋ยวนะ
แล้วมันออกมันช่วงนั้นมันออกไม่พร้อมกันเนาะเพราะว่าน้ำมันน้ำมันขังเยอะเนาะมันแฉะ
น้ำก็ยังยังได้กิน
อืม
เนี่ยเจอนี่ก็เนี่ย
ครับ
อันนี้เน่าเนี่ยเน่าไหมื
อ มเอออย่างเงี้ยต้องเอาอันนี้ก่อนต้องต้องเอาออกก่อน
เนี่ย ไม่ออก
มันไหม้หรือมันยังไงครับเนี่ย
มันร้อนนะ
มันมันไหม้ร้อนเนาะ
อากาศร้อนเนี่ยเนี่ย
เนี่ยนะ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องตัดออกเลยครับไม่งั้น
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรเราไม่ได้เราไม่เราไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างนี้ขาดทุนเห็นมันป่ะ
อ่าฮะ ได้แค่หวีเดียว
มาทีนี้เราจะไปขายได้ยังไงได้
อืม อืม
เห็นป่ะมันมีทั้งดีทั้งดีทั้งดีทุกแต่ทุกหลังดีดีทั้งนั้น
ก็ยังดีครับ
ทุกหลังดีทั้งดีดี
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ถือว่าได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ได้ร้อย นี่ ทีนี้แก่ละ
อืมเอออันนี้แก่ละ
เอาไปดิไปคืนไป
สามคือสามหวี
สี่
สี่เออสี่หวีหนึ่งสองเออ
เอาไปดิรับรับเลย
เดี๋ยวได้เดี๋ยว อ่าตัดกล้วยตัดกล้วย
เฮ้ย โอ้ยต้องอย่างนี้ เอาไว้สด
เชื่อ
นี่ใจเย็นวางไว้วางไว้
กล้วยสดๆตัดกล้วยสด
มารับกระสวนก็อีกราคาหนึ่ง
ๆอืมมารับกระสวน
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เขาไม่ให้สี่สิบให้สามสิบ
อืมอ๋อ
เนี่ย
เพราะว่าอะไรครับมันก็สวยเหมือนกัน เนี่ยมันก็สวยเหมือนกัน
ก็ไปส่งกับไป เราอยากจะได้สี่สิบ
ไม่ก็ พูดถึงอ่ะไม่ก็เข้าใจ
สามห้า
อืม
มันไม่มันไม่ถึงสิบลูก
อืมมัน
ถ้าสิบเอ็ดสิบสองลูกบางทีก็ลูกสั้นเขาไม่ให้ให้สามสิบ
ลูกอ๋อลูกมันห่าง
เนี่ยขนาดนี้ให้สามสิบ
โอ้แต่มันใหญ่ไปเลยเวลา
แต่ว่าน่าเสียดายเลย
ดูดิ
แต่เราไปขายก็สี่ห้าสามสี่ห้าสี่สิบ
นี่ ใช่ไหมเราก็ยังได้นะ
เราได้ตัวเอง
อืมซื้อตัวเองขาย
เราซื้อ เราซื้อตัวเองสามสิบบาทอ่ะ
<laughs>
เพราะเราทำแบ่งกับเขาเราต้องซื้อตัวเอง
ครับ
เนี่ย
นี่เห็นไหม
ไม่น่าเชื่อป่ะล่ะ
กว่าจะได้แต่ละ
ปีหนึ่ง
บาทนะ
ให้ลูกมาตัดหญ้าไม่ได้คิดตังค์
อันนี้สองปี
นะ
เนี่ย
ปีหนึ่ง ยังไม่ได้ปีนะกล้วยยังไม่ได้ปีนะเนี่ย
รุ่น อืม
แต่ที่ทำนี่ปีสอง
อ๋อคือคือกล้วยเนี่ยอายุยังไม่ถึงปี
เช่าเขาเนี่ยปีสอง อย่างนี่
เอ๊ะตอนนั้นปลูก ผม
ง่ายๆกล้วยไม่ถึงปีกล้วยชุดนี้ยังไม่ถึงปี
ผมจำเดือนไม่ได้อืม
ที่มาตอนนั้นที่จะมาฉีดยานะ
ครับ
เอาไป ยกไป
ไปโอเค
เอา
อ๋อขี่ม้าออกไปเลยลูกขี่ม้าเลย
เอาไป
<laughs>
งานเราเยอะแยะไปทำงาน
เออ
นี่ให้ลูกมาตัด
ครับ
แล้วทีนี้ลูกทีนี้ลูกจะไปไปทำงานครับ
อ๋อ
ไม่เอาทิ้งไปทิ้งไป
นี่ไม่มีเวลาแต่งหนอเลย
อืมปล่อยมันไว้
ครับ
แต่งนี่เดินมาเปิดน้ำทีก็แต่งที
อืมแต่งไปด้วยดูไปด้วย
งานตรวจเรื่องหามอย่าลืมยามา
ได้ได้ครับได้
ได้มาไหร่เนี่ยแล้วอย่างมะเขือมัน เหยียบเหยียบยอดมัน
ครับ
นี่ดูลูกวางก่อนดิ วางเนี่ยวางก่อนเนี่ยให้ดูลูก ดึง ว่าลูกใหญ่ไหมเนี่ยมันเรื่องนี้
ปลูกแตงไทยไว้ใต้กล้วยเป็นผลพลอยได้
ผลพลอยได้นี่ผลพลอยได้
นี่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 เห็นไหมอันนี้คือผีเสื้อที่มันมาไข่นั่นแหละชอนใบนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ ผีเสื้อที่มันมาไข่เป็นชอนใบอ่ะ อ๋อกำลังโต อืม
ดูนี่ดีกว่านี่เลยสวยกว่า
นี่ดูนี่ดีกว่า
เอาเอาสมชิมสมแล้วก็สวย
โอ้นี่ไงนี่ไงในข้างหน้านี่นี่
นี่สวย
นี่เออนี่นี่นี่
เนี่ย นี่อันนี้สวยกว่านี่
แตงไทยแตงไทยแล้วงี้ไม่หาอะไรรองมาหน่อยครับ
ไม่ต้องร้อง
ตูดมันจะเสียหายเอานะ
นี่นี่นี่ดูนี่นี่นี่
โอ้
นี่ไทยเลย
โอ้โหอันนี้พวกนี้เนื้อเขียวเนื้อเหลืองครับ
เขียวทั้งนั้นไม่มีเนื้อเหลือง
อืม สวยสวยสวยนี่นี่
อันนี้สวย
นี่อันนี้ใช่
ไม่มีแก่มีแก่จะให้ไปแก่อยู่บ้าน
อืมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
โอ้เยอะเลย
นี่ผล
เอามีน้ำเต้าด้วย
นี่ผลพลอยได้ยัง
ไอไอน้ำเต้าที่มันแตกแต่นั้นไงอืม
เอาไปกินไหมล่ะมีอยู่ลูก
อืม
นี่แตงไทย
หวานหวานของหวานแตงไทยลูกแตงไทย
ผักบุ้ง
ผักบุ้งลูกกันเนี่ย
เออบุ้ง
<laughs> นี่สวยสวยไรนาสวนผสม
เราอยู่ในสวนนี่แหละ นี่อันนี้ผลพลอยได้
อืมเป็นผลพลอยได้ไป
เดี๋ยวว่าฝ่ายนี่จะแก่
ครับ
ครับ
<laughs>
เออ แล้วฝ่ายเราจะแก่แล้วก็ผลพลอยได้ของเราเราถือว่า
อืม ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับผมหนึ่งกิจกรรมทางการเกษตรนะครับผมที่สร้างรายได้ให้นะครับผมก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับผมมีเวลาก็ดูแลกันนะครับผมได้หลายสวนเนาะนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็นำพาอีกหนึ่งบรรยากาศนะผมมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะครับผมกับสวนกล้วยนะครับผมที่ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมก็ ต้องฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบรรยากาศดีๆยังไงเดี๋ยวไปต่อกันครับ วันนี้คงขอลากันไปกับบรรยากาศสวนกล้วยแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมเนาะสวัสดีครับ